ดีค่ะ วันนี้เราจะเล่นกล่องวงกลมมาไหนดีคะ จำตั้งแต่อันหนึ่งสองสามสี่ห้า จะเล่นอันไหนก็คอมเมนต์ในน้องบีมได้เลยนะคะ แค่คนกดไลค์เยอะ คนกดไลค์หนึ่งใจก็จะเล่นอันนี้สองใจอันนี้สาม อันนี้ แล้วก็อันนี้หกอันนี้สิบนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะโชว์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะก่อไปคุโรมิ เริ่มจากคุโรมิก่อนเลยค่ะ มันจะมีห้าสิบห้าใบนะคะนี่ค่ะ
เมฆมันสิย้ายโรงบาล
อ่ะอันต่อไป ต่อไปนะคะคือลายแคแบ้ ห้าสิบห้าใบเหมือนกันนะคะนี่ ต่อไปก็เป็นโดเรมอน นี่นะคะสองใบห้าสิบห้าใบเหมือนกันค่ะ ต่อไปคือลายลูฟี่ นี่นะคะห้าสิบห้าใบเหมือนกัน คือลายฮาโลวีน นี่ห้าสิบอันนี้ห้าสิบห้าใบเหมือนกันนะคะ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย